โอเคสวัสดีทุกคนวันนี้เราก็มาเล่นเกม King of Opera กันมีเมเมจัง Channel แล้วก็ เอส ซี เอ็ม สีลุงแล้วก็ เอส ซี เอ็ม Mono แล้วก็ เอส ซี เอ็ม มิวซ่านะ เล่นกันเลย
ไอเดียมโนก็คือมันเปิดแต่ว่าคนมีจริงๆนะ มาเล่นอันนี้กันเฮ้ยเราเคยเล่นอันนี้แล้วหนู
ไม่รู้นะเขาไม่ไม่เคยอ่ะ
เคยแล้วที่มันเป็นอันนี้
เกมเราเกิน
ทำไมผมกากจังเลยอ่ะ
เราเราเล่นอะไรกันเนี่ยโอ้ย
โอ้โห
เอ้
ดูกระเด็น
ย โอ้โหทำไมมันแรงอ่ะ
โอ้โหมันแรงมากครับโอ้ย
แรงมากเลยอ่ะนี่นะเราได้แล้ว
โอ้ยโอ้โหเด้งหมดเออเออ
โอ้ดูสีเขียวนะ
ไอเขียว
มันก็ไอ้ สีเขียวคือผู้ถ่ายนะ
อืม
สีส้มคือเพื่อนผู้ชาย
เฮ้ยทำไมทำไมเขาวิ่งทำไมเขาวิ่งเร็วจัง
เอส ดี เอ็ม Mono สีส้มแล้วก็สีแดงก็คือใครก็ไม่รู้สี
เฮ้ยเรา
อ้าวเฮ้ย
แดง
เราวิ่งหนีอย่างเดียวอ่ะ
สีแดงเกาเองนะไม่ได้จัง Channel นะ
เฮ้ยเขาได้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 เขาอยากได้อ่ะ
สีแดงก็คือเมเมจังสีฟ้าก็คือสีลุง
เขาไม่เคยเล่นชนะเลยเนี่ย
เขาเคยได้แต่สี
เพราะว่าเขากากมาก
นี่นะชนกันเอง
อ้าวตายกันเอง อ้าว
เฮ้ยเอ้ยมีเขาอยู่แล้ว
กดรัวเลยยา
ไอ้บอยบอยบอย
สังเกตว่าสีส้มไม่ค่อยอยู่ในสนาม
นี่นะ เอ้ยเย่ได้แล้วโอ้โหลื่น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 โอ้ย มันลื่นเอาเดี๋ยวแล้วโอ้ลื่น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 
ยา เฮ้ย
ลื่นไอ้
จะได้เองแล้วก็ตกเอง
มันลื่น
อ้าว
อ้าว
เขาตกเองอ่ะ
ได้เอง
มันลื่นมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย คนเลื่อนเลยกลับไปเล่นธรรมดาดีกว่า
โคตรลื่นอ่ะโอเค
แต่เราชอบแบบนี้น่ารักอ่ะ
เราจะเล่นบาร์นี้นะ
ทำไมเขาได้ให้
เราเป็นควายนะมาได้หก
เราได้เยอะสุดเลย
เขาอยากเป็นมโน
โอ้โห
เราเป็นควายเอง ควายว่ามโนเนี่ยฉลาม
ไม่ใช่ควาย
ฉลาม
เออ big buffalo วานวานวานเพชฌฆาต
เอ้ย ฉลามไม่ใช่หรอฉลามนั่นแหละ
เออฉลาม
ทำไมเขาไม่ไปวะนี่นี่แน่นี่ใส่ไม่ดีโอ้โหลื่น
บิ๊กวาน
นี
big วานดูคนเทพ
่ เอาเมื่อกี้สีส้มได้แล้วอะวายอะ
ประจำสีฟ้า
วาย
มันตกเองนะถ้าเราได้อ่ะเออจริงๆนี่แน่นี่แน่
เทพ รอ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 
เอ้ยจะตกแล้วสีฟ้า เฮ้ยอะไร ได้เป็นควายแล้วเย
เฮ้
่
ย
เราแชมป์อยู่อ่ะ
แชมป์แชมป์เอ้ยนี่ได้แล้วเอ้ยได้ได้เอ้ย
โอ้ได้ค่ะ สีส้มจะไม่ค่อยอยู่ในสนาม
อย่าอย่าชนเขาดิโอ้
ไอ้
ลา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 
โอ้โหไอ้สีส้ม
มันโหดร้ายเย่
เราได้เป็น ควายกับมโน
ไปกับมันเนาะใครกับมันที่จริงใส่อ๋อใส่เลขเก้ามองเป็นหก
เราได้เท่ากันแล้วมิว
อ่าแต่มโนไปก่อนคนแรกอ่ะ ฮเวรา
เอาเหมือนเดิมอะ
ฮา
ไม่เอาไม่เอา
เลลูยา
เออก็ได้ก็ได้เหมือนกันก็ได้
ไม่เอาอันใหม่ผู้ผิด โอเคเอาอันใหม่เอาอันใหม่
อันใหม่อันใหม่กับใหม่ใหม่ยังไงวะ
กดกลับนะ
กด
โฮม
กดกลับ
กับ
เฮ้
เดี๋ยวกดสิ รอมันก่อน
สนุกมันก่อน
รอก่อน จะไปซื้ออะไรหรือ
รอมันก่อน
นี่ original เอ้ย
ไม่เอา original
มันมีแค่ original
ไม่อยากจิ้มไม่อยากจิ้ม
เขาคน อันนี้แหละ original
ไม่จิ้ม
โอเคอยากได้คนตัวจิ๋วมากกว่า
ธรรมดา คนตัวจิ๋วมันหายไปแล้วไอ้นั้นน่ะ
น่ารัก
มันตอนสุ่มทุกครั้งอะที่เรามาเล่น
เดี๋ยว เขาได้หัวควายแน่
โอ้โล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 
วันนี้จะเล่นแบบโหมดธรรมดานะนะนะ
เราเป็นสีเขียวนะเอ้ย
โหมดธรรมดา อย่าทำไรข้านะ
ไม่ธรรมดา
เย่แล้วแล้วดีดียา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 สีเขียวเป็นพลราชาแห่งความรักผมเอ้ยยายายา
ดันมัน ดันไอ้เขียว
ดันไอ้เขียว
ดันมัน ดันมัน
ดันมัน
โดโดนี่นี่โดโดอ้า
ตอนนี้ก็ได้หัวควายแน่
อ้า ตกไปแล้วอ่ะ
ดาดาดาดิดิแด เงียบๆหน่อยเงียบๆหน่อย
ดันดันดัน
ดันมัน
เสียงเพื่อนรบกวนนะเราก็เลยเสียงดังไปหน่อย
ดันมัน
เย่เราเป็น
เฮ้ยมาเนาะ เรามาดวลกัน เอ้ยไม่ดวลละเขายอมเขายอมเอาหัวควายอยากได้มานานละ
ดูดิเขาสว่างคนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวฆ่าทิ้งมันไง สว่าง อ้าวหล่นซะละ
เฮ้ยทำไมสีเขียวมันไม่ไปไหนเลยอ่ะดูดิเออ
แหละไอ้แดง
ทำไม
ไอแดงมันแย่งไปแล้วอ่ะมันจะนำเขาแล้ว
ไอ้แดงลูกพ่อ
ไอแดง
ฆ่ามัน
มันเป็นคิงแทนเขาแล้วอ่ะ
ไอ้ตัวเอง
เขาได้แค่หนึ่งเองแบ่งให้เขาบ้าง
ไอ้ อะไรอ่ะเอ้าทีเขาอีก อะไรอ่ะทำไมทุกคนแตกแยกกับเขาหมดเลยน
อ้าวี่ทำร้ายเขาอีก
แน่ผักแดงผักไอแดงผักไอแดง
ฆ่าทิ้งแม่ง
ผักแดงผักผัก
จะสังเกตว่าสีส้มไม่ค่อยอยู่ในสนามสีส้มจะเดินผ่านสนาม
ไอ้แดง นี่
มันเอากดค้าง
เอ้า สีเขียวใกล้จะตกแล้วดูดิ
ควายมันเราได้หัวควาย
ไอ้ควาย
จะจะเด่นแน่เลยวะ
ควายควาย
นอกจากมโนจะแบบวิ่งผ่านคนอื่นไป
ดีดดีดดีดกระเด็นดีดกระเด็น
นี่เราได้ด้วย เอ้ยอย่าอย่า
ไอ้หัวควายใครจะเอาชนะมันได้
นี่สีเขียวสีเขียวสีเขียวพูดอย่างมั่นใจอ่ะ
เฮ้ย โอ้โหไอ้ ไอ้นี่ เอาข้ามันทิ้งซะ
ฮีโร่
ข้ามันเออโอ้ย
นี่สีฟ้า
เดี๋ยวขอบคุณขอบคุณเอ้า
เปี้ยง
เฮ้ยเดินผ่าน
เอ้ยเอาได้แล้วได้แล้วเราได้ได้แล้วอย่าอย่าอย่า
อ้าวสีส้มเมื่อกี้ได้แล้วนี่ แหละ
สีส้มได้แล้วก็ตกไปแล้วเมื่อกี้
เพราะสังเกตแล้วสีส้มไม่ค่อยอยู่ในสนามมาเท่าไหร่
เขาจะเอาหัวควาย ไอ้
โดนโดนได้
อ้าวสีเขียวส่งไปเมื่อกี้
อ่า
เอาได้สาม
แต่ลุงเป็นบัฟฟาโล
ไอ้แปด บัฟฟาโลบัฟฟาโล
บัฟฟาโลบัฟฟาโลบัฟฟาโล
เมย์นะอีกแล้วอ่ะ
คุณเมย์เมย์เมย์ยัง
มันมันเทพจัง
channel ใช่ไหม
คนที่สองก็คือ Miw Kornchanok Channel คนที่สามก็คือ เอส ดี เอ็ม
มโนและคุณคนที่สี่โอเจ็บ คุณจะ
เอ้ยอย่าเพิ่งเพิ่งค้างค้างอย่าอย่า
โอเค วันนี้ผมขอจบไป
โอเคเราไม่เล่นแล้วนะ
วันนี้ขอจบไปก่อน
โอเค
เพียงเพียงก็ขอจบอ่ะจบไหม
อีก
เราจะเล่นอีกตาหนึ่ง
เอาเล่นอีกตาหนึ่งแล้วไปก่อน
โอเค
และอีกตาหนึ่งแล้วเราไปทำโปรเจกต์อ้าว
เล่นไหม ในนี่เล่นไหม โอเคไม่เล่นไม่มีใครเล่น
ไม่มีใครเล่นเหรอ อีกตาหนึ่งไปทำโปรเจกต์แมทแล้วกัน
ฆ่าไอ้นี่นะฆ่าไอ้นี่นะ
เออฆ่ามันเฮ้ยเราอย่าตีตัวเองดิเออ
อย่าเพิ่งทำเขานะเขาขอบ้าง
อืม เดินล่วงเอง
ชนเขาเหรอมิวเขาเดินผ่านๆไปเท่านั้นเอง
โอ้โห
เขาเหมือนคนเดินผ่านหน้าปากซอย
โอ้โห ไอ้ปักซอย ปักกิ้งไอ้ปักกิ้ง อ้าวล่วงซะงั้น
เกือบชนมิวแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยสีแดงมันทันทำเขา
เล่นด้วยดิฆ่ามันทิ้งเลย
เฮ้ย
ไม่ได้เดี๋ยว part part สอง part สองมุกจะมาเล่นด้วยนะ
ขอชนะบ้าง
ไม่ได้
ฆ่าสีแดงแม่ง
มันโดนได้ศูนย์
ฆ่าสีแดงก่อน
เอาสีแดงก่อนโอเคเขาค่ายแล้ว เอ้า
เอาไอ้สีแดงไม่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 
สีแดงมันได้แล้วอยาอยา
ย่าย่าโอเคสีแดงอะ
เอาอะไรอะมโนมันได้ไปแล้วอะ
เฮ้ย
เย่อ้าย ใส่ลุงนี่แน่เอา
อ้าวหล่น
เอาเอา
โอ้โหผมลิขิต
ผมลิขิตมัน
ผมลิขิตบันดาลดวงมา
ดาลชักพาน
จะเห็นว่าสีเขียวนี่เดินกระดุกกระตุยมากเลยอะ
เฮ้ย วานิดาปะ
โอ้ยไอ้เขียวไอ้ไข่แดงมัน อ้าว
เอาสีเขียว
อืม
โอ้ยแต่รู้แค่แปดคะแนน
เฮ้ยสีแดงเป็นกระแบงเอ้ยไม่ใช่กระแบง
กระเดงกัน
ควาย
กระทิง
กระบือกระทึงเออกระทิง
มิวมิวใกล้มันแค่นิดเดียวเองนะ
แบบแบบมามา
เฮ้ยช่วยผลักเขาหน่อยดิเขาอยากได้คะแนน
ใจ
ไม่อยากเป็นโซนนั้นจัง
เขาอยากได้คะแนนอะ ยอมให้เขาผลักซะดีๆ
เฮ้ยบิวฝากกดนะโอเค เลยเลย
บิวมาแทนคนที่ชื่อว่าโมโนนะนี่ได้แล้ว
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยแดงมันได้ไปแล้ว
เฮ้ย ไม่
เขาเป็นควายแทนแล้วเอ
โอเค
กลุ่มคนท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 น
ห้า สี่ สาม
สองหนึ่งศูนย์ action
ดำดำ
ไอ้ยะ และผู้ชนะก็คือ
ไม่ทำหรอโปรเจกต์เหรอเขาส่ง
เอ ดีเอ็
เดี๋ยวทำ
มาดูนะ
มไอรุ่งลองมาก็
เดี๋ยวทำ เอส เอ็ม แต่ต้องเป็นผู้ชนะ
เอ ดี เอ็มมิวและลองมาก็ เอ ดี เอ็ม มโนแล้วก็
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ